หลังจากนี้ไปไม่นานเราจะปรินิพพาน ที่สารวโนทยานแห่งกรุงกุสินารา ดูก่อนกัสสปะเธอจงนำเอาอุรังคธาตุกระดูกหัวอกของเรา มาประดิษฐานไว้ที่กัปปนคีรีภูกำพาริมฝั่งแม่น้ำคุรุนที คือแม่น้ำโขงนี้ เพราะบริเวณแถบนี้เป็นดินแดนของกลุ่มชน ผู้มีจิตใจอ่อนน้อมถ่อมตนไม่แข็งกระด้าง และบุคคลเหล่านี้แหละจะเป็นผู้รักษาพระพุทธศาสนารุ่งโรจน์โชตนาการตลอด ห้าพัน ปีให้เกิดประโยชน์แก่มวลมนุษย์เทวดาและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตามประเพณีของพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้เธอจงนำเอากระดูกหัวอกของเรามาไว้ตรงนี้คล้ายๆว่าหัวอกหัวใจของพระพุทธเจ้าได้ฝากลงบนพื้นแผ่นดินที่ราบสูงนี้ ต่อจากนั้นมาพุทธเจ้าปรินิพพานไปแปดปี พระสาวกเหล่านั้นก็ได้นำอุรังคธาตุมาสร้างพระธาตุพนมขึ้นมา บริเวณแถบลุ่มแม่น้ำโขงตั้งแต่ดงพญาไฟ โคราชขึ้นไปยันขึ้นไปนู่นผาตั้งวังเวียงสูงขึ้นไปจนถึงสามหมื่นเมืองเฟืองถึงเมืองหลวงน้ำทา ฝั่งซ้ายไล่ลงมาจำปาสักศรีธันดรท่าแตงปากเซ เนินเกษตรดงคันทุงสารวันไล่ขึ้นมาจนถึงเวียงจันทน์หลวงพระบาง สองฝากฝั่งแม่น้ำนี้ มีชื่อเรียกใหม่ว่าอาณาจักรศรีโคตบูรมาจากคำว่าสิริโคตมะปุระ แปลว่าดินแดนที่สวยงามรุ่งเรืองจำเริญด้วยอำนาจแห่งพระธรรมของพระสมณโคดม พุทธศาสนาจึงหยั่งรากลงที่นี่ จากนครราชสีมาขึ้นมาถึงขอนแก่นอุดรธานีสกลนครนครพนมเมืองเลยข้ามฝั่งไปตรงโน้น เราจะไปหา ซากสลักหักพังของความรุนแรงการเผาบ้านเผาเมืองเข่นฆ่ากันเหมือนเมืองอื่นจะไม่พบ เพราะดินแดนนี้เป็นดินแดนที่ซึมซาบอาบรส ด้วยอำนาจแห่งพระธรรมของพระศาสดาสอนให้คนรู้จักยอมกันได้ให้อภัยกันได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ดินแดนแถบนี้จึงเรียกว่าถิ่นไทยดี คนอีสานของเราเรียกว่าเป็นถิ่นที่คนดี แต่ความดีนั้นยังไม่ปลอดภัย ถ้าขาดความฉลาด บางถิ่นเป็นถิ่นของคนฉลาด แต่ก็ขาดความดี คนอีสานของเราจนเข้าทำนองว่าซื่อเสียจนเซ่อ บอกง่ายๆว่าดีโง่ คันสิว่าดีโง่ภาษีเครียด ดีบ่ฉลาด ตรงนี้แหละน่าเป็นห่วงในยุคไฮเทคเทคโนโลยี เราน่าจะต้องฉลาด หลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาสอนให้เราฉลาดรู้จักเหตุรู้จักผล รู้จักตนรู้จักประมาณการเวลาสิ่งใดควรกระทำควรประพฤติควรปฏิบัติควรละควรวางควรสร้างควรพอกพูนควรเจริญขึ้น ท่านสอนไว้ครบหมด